สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อนะครับมื้อนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2568 นะครับมื้อนี้มานำเสนอนะครับเด้อเข้ามา 2 เครื่องนะครับผมเข้ามาเป็น Casio 2 เครื่องเลยนะครับผมตัวล่างเป็น Casio CTX 700 นะครับนี่ตัวนี้กำลังได้ยินอยู่นี่ครับจังหวะนี่ครับ นี่ครับอันนี้ scene stop นะครับ scene start นี่ครับอันนี้เสียงออร์แกนนะครับ จังหวะหมอลำนะครับ เปลี่ยนเสียงครับ เครื่องนี้ 6,500 บาทนะครับ เปลี่ยนเสียง แซกโซโฟนครับ เปลี่ยนเสียง นะครับตัวนี้ลงได้ทั้งหมดนะครับ10 จังหวะนะครับ8แบงค์นะครับมีแบงค์ทั้งหมด8แบงค์นะครับ ลงกดไปเลยนะครับ แบงค์ไปเรื่อยๆ8แบงค์นะครับ แบงค์ที่1ก็จะเป็นจังหวะโบเลโรช้าๆนะครับเราจะเป็นแบงค์ที่3ผู้ไทย เนี่ยครับตัวนี้ 6,500 บาทนะครับเด้อนะครับมีหนังสือแถมโน้ตนี่ครับหนังสือนี่ นะครับตัวนี้นะครับ CTX 700นะครับพร้อมกับวิธีการเล่นให้นะครับผม ตัวนี้ ท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับเด้อเนี่ยตัวนี้ตัวที่2ครับ ตัวนี้ครูเที่ยงรีวิวบ่อยแล้วนะครับ CTX CTK 4400 นะครับ เนี่ยมาลองฟังจังหวะครับเปรียบเทียบเอาครับท่านไหนตัวนี้สิมีเสียงแซมนะ ครับตัวนี้สิมีเสียงแซม อันนี้เสียงออร์แกนแซมนะครับ 6,900 บาทนะครับเด้อเครื่องนี้เด้อ ท่านใดติดต่อเข้ามาก่อนให้เลือกก่อนนะครับ เปลี่ยนเสียง นะครับตัวนี้ก็มีทั้งหมด10 จังหวะเหมือนกันนะครับมี10 จังหวะมี8แบงค์เหมือนกันนะครับเอาลงจังหวะไว้แบบนี้เลยนะครับเอาตอนไหนสนใจนะครับ ตัวบนนะครับ 6,900 นะครับตัวนี้ 6,900 ตัวนี้ 6,500 นะครับสนใจตัวไหน ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับนี่เปิดจังหวะให้ฟังนะครับนี่อันนี้เป็นจังหวะของตัวนี้นะครับมาฟังจังหวะตัวนี้ มาเดี๋ยวไปพี่จังหวะหมอลำเพื่อกัน เนี่ยฟังจังหวะตัวนี้นะครับ อันนี้จังหวะของ CTX 700 สโลกอง อันนี้มาฟังเสียงของ CTK 4400 ฟังใส่กันเลยครับ หลายท่านถามว่า 2 รุ่นนี้ต่างกันจังไดนะครับ เมื่อกี้คุณยังอธิบายไปแล้ว 2 รุ่นนี้ต่างกันก็คือตัวนี้มีเสียงแซม นี่มีเสียงแซม เนี่ยเสียงแซมมันจะเริ่มแต่600 601เป็นต้นไปนะครับ S นี่ก็คือแซมนะครับ S นี่คือแซมนี่อันนี้ก็แซม นี่อันนี้คือเสียงแซมนะครับ อันนี้บ่แมน มันจะอยู่ในแบงค์ แบงค์ที่ นี่ออร์แกนนี่ก็แซมนะครับเห็นไหมแซมนะครับ S5 ก็คือแซมที่ 5 ตัวนี้ไม่มีเสียงแซมนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงที่อยู่ในเครื่องเอามาแต่งทั้งหมดเลยนะครับ แต่ตัวนี้ที่มีข้อได้เปรียบอันหนึ่งก็คือ มีเพลงนะครับเล่นได้ เนี่ยเห็นป่ะครับ มีเพลงมี MIDI นะครับ ลง MIDI ได้10 จังหวะนะครับผม10 เพลงนะครับ อ่ะโอเค ท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาครับ 0815747015 นะครับ 0815747015 ครับ เบอร์ครูเที่ยงครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ